ครับผม <coughs> สามล้อเกษตรอู่ไก่สากลสุราษฎร์ คันนี้พร้อมแล้ว เครื่องดีเซล สามสูบ เป็นเครื่องรถไถนะคูโบต้า นี่สิบหกแรง ครับผมชนเกียร์ไดฮัตสุ สี่เกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังส่งกำลังเกียร์สโลปาจิโร่ เฟืองท้ายตอนนี้เฟืองท้ายซูซูกิครับผมแคริเบียน ครับผม เป็นโช้คหน้าก็เป็นโช้คตุ๊กๆเป็นโช้คใหญ่ ครับผม ลูกปืนคอลูกปืนคอใหญ่ ครับผม เบาะเป็นเบาะรถไถอย่างดีครับผม ยางหลังขอบสิบสองหน้าสิบสองสเตนเลสทั้งคันกันนี้ ครับผม เกียร์ก็เข้า หนึ่งสอง สามสี่ ถอย ครับผมมานี่ นี่สโล เข้า รถครับผม หม้อพักน้ำ ครับผม นี่กรองอากาศระบบเป็นน้ำมันถังน้ำมัน ยี่สิบลิตรครับผม ไปเครื่องพวกนี้ไม่ต้องเผาหัวนะเป็นเครื่องรุ่นใหม่ ครับผม เป็นระบบ กันน้ำมันเครื่องแห้ง น้ำมันเครื่องแห้งถ้าไฟตอนนี้ติดอยู่ สตาร์ทเครื่องมันต้องดับถ้าไม่ดับแสดงว่าน้ำมันเครื่องแห้งครับผม ครับผม ที่ส่งวันนี้แหละ แต่ลูกค้าทักมาบอก วันนี้เป็นวันปิด ส่งพรุ่งนี้ได้ไหม ครับผมจัดไปลูกพี่ พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ วันนี้ฝนฟ้าอากาศก็ไม่ค่อยจะดี ครับผม ปิดประตูตีแมวดีกว่า ครับผม ก็ประมาณนี้ สนใจก็โทรมาเออคันนี้ราคา ราคาแรงนะ ร้อยกว่าใบเท่านะ เยอะเยอะเยอะอยู่นะครับผม ถ้าใครว่าแพงก็ <coughs> ไปซื้อรถรุ่นนะครับผมไปซื้อรถรุ่นเอา นี่เฉพาะ เฉพาะชุดหน้านี้ ซื้อมามาด้านเล็กได้คันหนึ่งนะ เฉพาะยางโช้ค แผงคอ ครับผม อย่าหาว่าแพงเลยครับ ก็ประมาณนี้ ครับผม